สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวท็อปเกียจะมาพามาเบิ่งแปลงผักหวาน ยอดผักหวานก็อวบงามๆกำลังจะออกครับผม นะครับ กำลังใส่น้ำครับผม เป็นบ้านสวน ของบ่าวท็อปเองครับพี่น้อง นี่ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เลยเอา ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นบักไฟ ปกติดก ดูครับพี่น้อง กำลังออกดอก ครับมีสองต้นครับพี่น้อง ต้นบักไฟ ครับ ต้นนี้เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม หรือว่าจะเป็นในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดี ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งภาพบรรยากาศงามๆครับพี่น้องการรดน้ำแปลงผักหวานของบ่าวท็อปเอง ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นทั้งเบิดนี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับในร่วนทุกผู้ทุกคน ขอเพีย ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม